ครับก็ มาชมองค์ที่สามกันต่อนะครับสำหรับ หลวงพ่อเงินบางคารกินขี้ตาสามชายจีวรคว่ำนะครับ องค์นี้ก็เป็นเนื้อทองเหลืองเช่นกันนะครับ องค์นี้ก็ นะครับก็สามชายจีวรคว่ำเนื้อทองเหลืองนะครับ เสียงพอไหมอ่าครับเสียงไม่พอครับ ครับงานนี้ก็ ตะเข็บจะ เห็นชัดเจนนะครับเนื่องจากแต่งแต่งไม่ ไม่ค่อยประณีตเท่าไหร่นะครับสำหรับองค์นี้นะครับเนื่องจาก มันยุคเก่านะครับหรือว่าการตะไบนะครับขอบข้างนะครับจะจะไม่เนียนนักเท่าไหร่นะครับจะหยาบๆนะครับองค์นี้นะครับ ก็เนื่องจากเป็นหล่อโบราณนะครับ ท่านสามารถที่ชมได้นะครับยินดีรับฟังและแก้ไขนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับ ผ่านช่อง YouTube นะครับขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ก็พบปะกันเป็นประจำนะครับสำหรับ คลิปพระเครื่องครับทางช่อง YouTube ของประภาสขอพิมายนะครับ ขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ รู้สึกจะง่วงนอนนะครับ ก็ สักครู่นะครับสักครู่ ซึ่งมันต่ำไปนะครับ อืม ใกล้กันมาก็จะ สวยขึ้นนะครับ อืม ดูด ดูดเฉยเลย <laughs> เรื่องอะไรแบบนี้ครับ มาตามสายครับ ไฟมาตามสายแบบนี้เองเลย ตายกันบ่อยๆนะครับ ชาร์จไฟไปด้วยฟังหูฟังไปด้วยนะครับ มีสายไม้นะครับมีสายไม้ยังไฟยังวิ่งตามสายไม้มาเลยนะ <laughs> ในไม้เป็นโลหะนะครับ สวิตช์ปิดเปิดเป็นโลหะนะครับอันตรายครับระวังให้ดีนะครับ สำหรับท่านที่ชาร์จไปทำงานไปนะครับทาง หูฟังไปนะครับมันเป็นโลหะนะครับ กระแสไฟมันเข้าได้นะครับ ถึงตายได้นะครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายระวังให้ดีนะครับ เมื่อกี้โดนไปแล้วครับ <laughs> ชาร์จแบตนะครับก็ใช้ไม้ไปด้วยครับ ตรงสวิตช์นี้มันเป็นโลหะนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับ วิ่งเข้าไปพอดีเลย จี๊ดจี๊ดเลยดีนะครับมันวนมันน้อยนะครับ ถ้าไฟเยอะเรียบร้อยนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม และติดตามนะครับ ขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ก็ ก็มีกำลังใจทำต่อนะครับสำหรับ คลิปนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับที่ให้โอกาสนะครับได้เข้ามาอยู่ในช่องได้นะครับ ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ <laughs> ปีกว่าถึงสองปีเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ก็จะได้ มาถึงขั้นนี้นะครับก็ ขอบพระคุณทุกท่านครับหลายๆฝ่ายนะครับ ขอบพระคุณ ผู้มีอุปการะคุณนะครับ ที่แบ่งปันนะครับเช่าหาไป บูชาติดตัวไว้เป็นสิริมงคลนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่ ให้การสนับสนุนนะครับ ครับสำหรับองค์นี้ก็เป็นองค์ที่สามนะครับ สามชายจีวรคว่ำนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ ก็คงต้องจากลากันเพียงเท่านี้นะครับ ขอทิ้งท้ายไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีครับ